สวัสดีครับ ก๊อบแก๊บจัดให้ครับ วันนี้ไปเดินตลาดมา ได้เครื่องในไก่นะครับ ครึ่งกิโล นี่เป็นกึ๋นกับหัวใจนะครับ อันนี้ซื้อมาครึ่งกิโล 30 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้คิดจะกินผัดกะเพราเครื่องในก็เลยไปซื้อมานะครับ ก็เมนูนี้เบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณกะเพรา 5 บาท พริกกระเทียมเรามีแล้วนะครับ ก็เบ็ดเสร็จวันนี้จ่ายมา 35 บาทนะครับ แต่เยอะขนาดนี้คงจะแบ่งผัดนะครับ ไม่ได้ผัดหมด เดี๋ยวที่เหลือก็เก็บไว้ทำเมนูต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปทำความสะอาดแล้วก็หั่นก่อนนะครับ เดี๋ยวมาผัดกันไปครับ เครื่องในก็หั่นพอดีคำแล้วนะครับ ก็เอาไปขยำเกลือแล้วก็หั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็กะเพราก็ล้างเรียบร้อยนะครับ อันนี้ 5 บาท แล้วก็พริกที่ใช้ผัดวันนี้นะครับ ก็จะใช้พริกแห้งนะครับ เพื่อให้รสชาติมันก็ซี๊ดซ๊าดกว่าพริกสดเนาะ เอาจริงๆก็เมื่อกี้ก็กะว่าจะซื้อพริกสดมา ก็ดูแล้วพริกสดก็ไม่ค่อยจะสดแล้วนะครับ พ่อค้ามัดใส่ถุงจนพริกนี่เละหมดแล้ว ก็เลยไม่เอาดีกว่า พริกแห้งก็ผัดได้นะครับ ไป เราไปผัดกันนะครับ ครับ ทุกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาผัดกันนะครับ น้ำมันพืชนะครับ ก็น้ำมันร้อนได้ที่ก็นี่เลยครับ แบบนี้ก็จะแสบหูแสบตาน่าดูนะครับ เพราะว่าพริกแห้งอลังการอยู่แล้ว ผัดให้หอมนะครับ แบบนี้ถ้าไม่ได้กลิ่นหอมนี่ก็ควรไปพบแพทย์นะครับ ว่าไปในช่วงนี้ โอไมครอนกำลังมาแรงนะยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วยดูแลตัวเองเหมือนเดิมเนาะ ครั้งที่ผ่านๆมาเราดูแลตัวเองยังไงก็ครั้งนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองแบบนั้นแหละ เราต้องรอดเนาะ กลิ่นหอมน่าดูครับน้ำล้างครกครับเนี่ยใส่กันแบบนี้นี่แหละ สำหรับสูตรใครเป็นยังไง ก็แนะนำได้เนาะ อันนี้ก็อยากกินไม่เคยผัดเหมือนกันนะครับก็เพิ่งผัดครั้งแรกนี่แหละ โอ้แสบจมูก <laughs> เดี๋ยวหาเครื่องปรุงก่อน <laughs> ไม่ได้ทำกับข้าวนานนะครับ นานไหมก็นานตั้งแต่คลิปที่แล้วลงไปก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับ อย่างว่าถ้าเราเข้ากะเช้านี่ก็กับข้าวนี่ ครัวนี่แทบไม่ได้เข้านะครับ เข้ากะดึกค่อยว่ากันเรื่องทำกับข้าวนะครับ ก็ประมาณนี้น้ำเยอะไปหน่อยนึง ครับก็ เครื่องในเราได้ที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาปรุงรสกันครับ นี่เลยครับ น้ำมันหอย แล้วก็ ซอส กะเอานะครับ ก็ เท่านี้แหละเนาะ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะ <laughs> ที่ขาดไม่ได้นะครับก็ ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ อันนี้ใครจะชอบแบบผัดแห้งๆก็ได้นะครับแต่ว่าผมนี่ก็ชอบแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงนะครับ ชิมรสดูก่อน กินไม่ได้ ก็อร่อยแล้วครับ จะใส่น้ำตาลนิดนึง ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ที่เหลือก็กะเพรานะครับ วันก่อนนี้ไปทำกับข้าวที่บ้านนะครับ <coughs> เก็บกะเพราที่บ้าน มาต้มปลาช่อน ปรากฏว่าใส่อยู่กำมือเดียวนะครับ เผ็ดทั้งตำบล กะเพราเผ็ดมากนะครับ <coughs> แต่กะเพราที่นี่นี่กะเพราปลูกขายเนาะ ที่บ้านนี่ปลูกไว้กินเองมันก็เผ็ดนะครับ ที่นี่ไม่ค่อยเผ็ด แต่ก็จะได้อาศัยความหอม ที่บ้านนี่ทั้งเผ็ดทั้งหอม <laughs> เอาเป็นว่าแค่นี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันนะครับ วันนี้ก็จะเสิร์ฟกันพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันครับ ครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้นะครับ ก็นี่เลยครับ กะเพราเครื่องในนะครับ เครื่องในไก่มาพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ข้าวสวยนี่ก็จะเป็นข้าวหอมสุรินทร์เนาะ ห่อมาจากบ้าน แม่ห่อให้ <laughs> ก็คงจะต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ เพื่อเราจะมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากในวันหลังนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ขอตัวไป อร่อยกับสิ่งที่เราทำวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก๊อบแก๊บจัดให้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ